ทุ่งนาเขียวขจีพระอาทิตย์กำลังขึ้น บางครั้งความสุขก็ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ รอบตัวเรา ความสุขไม่ได้อยู่ไกล อยู่แค่รอยยิ้มกับคนที่เรารัก ในเช้าวันสดใส ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ป้าคมผู้มีหัวใจอบอุ่นออกมายืนที่หน้าบ้าน สูดอากาศสดชื่น ข้างกาย มีน้องฟ้าใส เด็กหญิงขี้เล่น ช่างพูดนั่งเล่นกับน้องมะลิ แมวขนฟูและน้องแมวลายเสือ ขณะที่เจ้าหมาหูดำก็นอนเฝ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน อย่างสงบ ทุกชีวิตล้วนเติมเต็มความหมาย บางทีความอบอุ่นก็เกิดจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่อยู่รายรอบตัวเรา
ป้าคมคะ วันนี้หนูจะพาน้องมะลิไปวิ่งเล่นที่ทุ่งนานะคะ
ไปเถอะลูก แต่ระวังแดดแรง อย่าลืมกลับมากินข้าวเที่ยงกับป้าคมนะคะ น้องฟ้าใส น้องฟ้าใสหัวเราะ
คิกคิกค่ะ หนูสัญญาจะกลับมากินข้าวกับป้าคมค่ะ
บ้านอาจไม่ใช่เพียงที่พักกาย แต่คือที่พักใจที่เต็มไปด้วยความรัก ป้าคมยิ้ม มองน้องฟ้าใสวิ่งเล่นกับสัตว์เลี้ยง ขอให้รอยยิ้มเล็กๆของวันนี้ เติมพลังหัวใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ